เปิดบ้านพักฝรั่งเศส ก้อย อรัชพร ท้องแล้วหรือเปล่า เป็นสาวสวยมากความสามารถที่มักจะลงรูปสวยๆแซ่บๆ ให้ได้เห็นกันอยู่บ่อยๆในอินสตาแกรมส่วนตัว สำหรับก้อย อรัชพร แถมชีวิตอยู่ในช่วงขาขึ้น ไม่ว่าจะงานในวงการแสดงหรือช่อง YouTube กับเพื่อนซี้ นัตตี้ดรีมก็ปัง สำหรับดาราสาวคนเก่ง ก้อย อรัชพร ขวัญใจวัยรุ่นในยุคนี้ที่ต้องบอกว่าช่วงนี้ฮอตและสวยมาก ถึงขนาดแฟนหนุ่มนิกกี้ ยังต้องหึงหวง โพสต์โมเมนต์สวีทให้โลกรู้ว่ามีเจ้าของ จนแฟนๆเชียร์ให้ทั้งคู่นั้นมีข่าวดีกันสักที ก้อย อรัชพร โพสต์รูปภาพสวย ชุดเดรสงานถักสีครีม ทรงปล่อย มีรูระบาย ให้ดูมีความเซ็กซี่ เห็นทรวดทรง สัดส่วนของร่างกาย แต่งานนี้กลับมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ทักว่า รูปแรกพี่ก้อยเหมือนคนท้องงานนี้คิดว่าคงเป็นเพราะชุดเสียมากกว่า คงต้องรอสาวก้อยออกมาคอมเมนต์ตอบเองแล้ว และก้อยได้โพสต์ภาพคู่กับนิกกี้ เมื่อครั้งเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกัน สื่อความหมายว่า พร้อมเคียงข้างอีกฝ่าย และใส่แคปชั่นเป็นอีโมจิสตรอง ซึ่งหลังจากที่ก้อยโพสต์ไป ก็มีทั้งคนในวงการ รวมถึงแฟนๆ เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจเป็นจำนวนมาก